สวัสดีครับผมเซลบิ๊กนะครับตอนนี้เราอยู่กันในช่วงขายนะครับ วันนี้ผมมีเจ้ารถ ยอดฮิตของตลาดรุ่นหนึ่งมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับรถคันนี้เป็นรถ Honda CB 650F นะครับเป็นรุ่นปี 2017 คันนี้ไมล์เพียงแค่ 6,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นรถมือ 2 อยู่ที่ร้านดีเจริญยนต์ครับสภาพคันนี้ไล่กันตั้งแต่ไฟหน้าเลยนะครับดูกันที่ไฟหน้านะครับตัวนี้เป็นตัวปี 2017 นะครับจะได้เป็นไฟหน้าที่เป็น LED นะครับ ส่วนเบรกคู่หน้านะครับจะได้เป็นเบรกคู่นะครับแล้วก็ดิสเบรกคู่นะครับพร้อมกับ ABS นะครับไมล์ 6,000 โลครับผมความสวยงามของมันตรงนี้จะได้เป็นแข้งสีออกทองครับผมตัวเครื่องดูดีมากครับร่องรอยการใช้งานแทบไม่มีเลยครับแทบไม่ผ่านการใช้งานเลยคอท่อยังใสอยู่นะครับท่อตัวนี้เป็นท่อเดิมนะครับจากโรงงานนะครับพักเท้าไม่มีรอยไม่เคยล้มแปะทุกอย่างยังใช้งานได้ครบปกตินะครับมาดูกันที่ ข้างหลังบ้างนะครับข้างหลังเป็นดิสเบรกนะครับแล้วก็ตัวนี้ได้ของแต่งเป็น Spoon เอาไว้ตั้งขึ้น stand ได้นะครับแล้วก็ได้กันดีดหลังเปลี่ยนเป็นท้ายสั้นได้เลยเผื่อเวลาลูกค้าอยากติดท้ายสั้นลูกค้าก็ไม่ต้องไปหากันดีดหลังมาติดเพิ่มนะครับลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นท้ายสั้นได้เลย ไฟท้ายนะครับไฟท้ายของเราจะตัว 2017 นะครับจะได้เป็น LED นะครับตัวไฟท้ายจะได้เป็นสีใสนะครับ ตรงนี้เป็นมือจับนะครับสังเกตได้เลยครับไร้ริ้วรอยมากครับไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพเบาะ โอเคครับเหมือนออกจากศูนย์เลยสวยเหมือนเดิมไม่มีรอยขาดไม่มีรอยแตกไม่มีรอยยับครับไม่มีรอยเปื้อนไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นครับสภาพตัวถังน้ำมันนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าสีนี่เหมือนออกมาจากวันแรกจากโรงงานกันเลยครับทุกอย่างยังดูเนียนกริบแล้วก็สภาพคันนี้นี่บอกก่อนเลยว่าใหม่มากๆครับของแต่งได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นกันล้มนะครับตัวนี้ ไปหาติดเองก็ 2-3 พันนะครับที่นี่ร้านเรามีให้เลยนะครับรถคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 215,000 บาทนะครับลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะซื้อสดนะครับผมมีราคาพิเศษให้แน่นอนนะครับส่วนลูกค้าที่อยากจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้ดาวเริ่มต้นที่ 40,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 บาทนะครับลูกค้าออกรถเบ็ดเสร็จแล้วไม่เกิน 70,000 บาทครับผ่อนประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับครับลูกค้าเดี๋ยวผมจะลองคล่อมรถให้ดูนะครับตัวผมเองสูง 165 น้ำหนักประมาณ 60 กิโลครับอันนี้ผมใส่กางเกงแบบกางเกงยีนที่เอาไว้ใส่เที่ยวใส่ลำลองอะไรอย่างเงี้ยครับกางเกงยีนตัวนี้เป็นผ้าดิบครับมันค่อนข้างจะตึงแต่โดยส่วนสูงผมแล้วสบายมากครับระดับนี้ ใช้งานได้ครับลูกค้าส่วนเอกสารการจัดไฟแนนซ์ของรถคันนี้นะครับใช้สำเนาทะเบียนบ้าน3ชุดใช้บัตรประชาชน3ชุดแล้วก็ใช้ statement ย้อนหลัง6เดือนกับสลิปเงินเดือนครับ ผมจะมาสตาร์ทรถให้ฟังนะครับผม เสียงมันหวานมากๆเลยนะครับผมสำหรับท่อเดิมของคันนี้นะครับสำหรับการ service นะครับลูกค้าคันนี้นะครับ โดยประมาณนะครับลูกค้าใช้น้ำมันเครื่องประมาณ3ลิตรนะครับลูกค้า3ลิตรในที่นี้ก็คือลิตรหนึ่งตกประมาณไม่เกิน300บาทก็ไม่เกิน1,000 บาทครับลูกค้าการ service คันนี้กับราคารถ200,000กับการผ่อนที่เดือนละ 4,000 บาทผมมองว่าคันนี้คุ้มค่ามากถ้าเกิดลูกค้าได้เอาไว้ใช้ในเมืองหรือว่าเอาไว้ใช้ขี่เล่นต่างจังหวัดไปกินข้าวไปดูหนังคันนี้ผมว่าตอบโจทย์มากเลยครับสำหรับลูกค้าที่สงสัยหรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อมาที่เบอร์ 0909971511 ไลน์ก็เดียวกับเบอร์นี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ